สวัสดีค่ะ ตอนเย็น จักจักโมงเท่าไหร่
ตอนนี้หนึ่งโมงห้าสิบสองนาที
อะไรวะหนึ่งโมง
หนึ่งทุ่มห้าสิบสอง
เออ
หรือว่าสิบเก้านาฬิกาห้าสิบสองนาที
ก็ก็ลืมหนึ่งโมงจ้ะมันตอนเช้าเลย
เออลืมข้าวหนึ่งทุ่มก่อนสิว่าหนึ่งทุ่มมาลงว่าหนึ่งโมง
รู้ว่า ป้อนข้าวมาก ป้อนข้าวลูกพี่น้อง อ้ำเออเก่งจังเลยกินเยอะๆค่ะลูกจะได้แข็งแรง กินน้ำด้วยนะคะ มานากินน้ำด้วยนะลูกนะ แม่เอาน้ำให้ป้อนข้าวลูกพี่น้องโตแล้วก็ป้อน เขา ไม่รู้สิ ความอยากเฮ็ดให้ลูกว่าซั่นซะ จริงๆแล้วลูกลูกเขาก็กินเองเป็นอยู่ดอกแต่ว่า เขาอยากเฮ็ดให้ลูกเขาเนาะพี่น้องเอ้ยต้องเข้าใจ โอ้ถ้าสอนกินนะ
โอ้ยเสียงกินน้ำนะปวด
อยากทำให้เขา เวลาเรามีชีวิตอยู่เราก็อยากทำ เดี๋ยวถ้าเกิดเราไม่อยู่แล้วไม่มีใครดูแลเขา เอาลูกอะ เพราะว่าแม่ก็มีแต่คนไม้ปองไม้หัวไว้แต่ละคน มีแต่คนไม้หัวไว้
มีแต่คนคู่ติ
บ่คู่แล้วจะเอาจริงแล้วอีกสองวันเนี่ยล่ะ ดอกเดียวเท่านั้นแหละมึงนะกูไม่จำเป็นต้องไปถึงประเทศไทยหรอกเพิ่นว่า อืม
อ่าบอกแบบนั้นเนาะ
ญาติพี่น้องกูเยอะแยะว่าซั่น
อืม ถามว่าเขาก็ยอมเขา ยอมมันซะมันเก่งไรก็ให้มันเก่งชนะเขาซะ
ข่อยก็ยอมแล้วมันก็สิเฮ็ดข่อย
อืมยอมแล้วก็แล้วเนาะ
เอาลูก
อย่าไปหาต่อสู้กับคนหรอกแต่เราต่อสู้แต่ละมื้อเราก็หนักพอแห้งแล้ว ต่อสู้เลี้ยงปากเจ้าของก็ยังยากแล้วไปต่อสู้กับคนนี่ก็บ่
เอาลูกอะ
บ่อยากเป็นแล้วบ่าวเพชรของมื้อนี้อายุหลายขึ้นแล้วมันก็ความคิดเปลี่ยน มันบ่คือวัยรุ่นเด้ แต่กี้วัยรุ่นเนี่ยโอ้ก็คิดว่าเจ้าของก็คนหนึ่งในบ่ลงคนน่ะ อันนี้ยอมรับเป็นนิสัยบ่ลงคนเด้อแต่กี้น่ะ
ไม่มีดินพื้นใด
อืม แต่ว่าบัด
สุขใจที่อยู่บ้านเรา
บัดนิสัยมาเข้าหลักสี่แล้วก็ ซุมื้อนี้ลื่นคนนะพี่น้อง
ข้อยพาเจ้าไปอยู่ประเทศลาวจะไปบ่
เออให้ลูกเขาใหญ่ก่อนจั่งไปบ่ได้ยากดอก
เจ้าจะไปอยู่กับฉันไหมฉันถามจริงๆ
ไป ไม่ไปอยู่กับเธอจะอยู่กับใครล่ะอยู่ไทยก็ไม่มีใคร
ฉันตัดสินใจแล้วนะ
เออแต่พ่อถูกหวยมีเงินเธอก็ไปทำบ้านไว้
คอยน่าคิด ถูกโหถูกหวยมันบ่ถูกดอกพ่อถือก็ถือสิบบาทเก้าบาทที่ได้เฮ็ดบ้าน
เอาพ่อซื้อลอตเตอรี่ไทยนะพ่อไม่ได้เล่นหวยใต้ดินนะพ่อไม่ได้เอาหวยใต้ดินเพราะมันผิดกฎหมายพ่อเอาหวยบนดินเลย ลอตเตอรี่หกตัวเลย เออ
จะถูกไหมเนี่ย
เขาก็ซื้องวดละสองใบอยู่นะเห็นว่าก็ได้
ขนาดเลขท้ายสองตัวยังไม่เคยโดน
เออ อืม โดนหกตัวขึ้นมาเนาะพี่น้องเนาะ หกสองสามสี่เจ็ดหนึ่งว่าสิว่าโอ้ย บ่าวเพชรนี่ก็ช็อกพอดีเลยอะลอตเตอรี่สิบสองใบโอ้อันลอตเตอรี่สองใบสิบสองล้านป๊าดโธ่
ทั้งชาตินี่ก็กินไม่หมดแล้วเงินสิบสองล้านนะ
อันนี้อันนี้อันเว้าเล่นเว้าเพ้อฝันไปเลยพี่น้อง โอ้คันมันถูกอีหลีนี่ละสิบสองล้านนี่มาหน้านี่สบายเลยลูกสาวพ่อ
แม่จะหาซื้อที่ดินไว้ให้มานาเยอะๆ
อืม
แล้วก็ทำบ้านเช่า เดินเก็บค่าเช่าแบบนี้โบ้ยแต่ละเดือนเป็นคุณนายน้อยพายกระเป๋าตังค์
เออ เออ
ความฝัน
อันนี้ความฝันนะไม่หรอก เรามีสิทธิ์พูดได้เพราะมันไม่ได้
ฝันลมๆแรงๆฝัน
เพราะมันไม่ได้เดือดร้อนใคร
คนเราอย่างน้อยมันก็มีความฝันนะ ไปให้ถึงที่สุดบได้ยินที่เขาบอก
น้ำมันต์อยู่ไสเขาก็อยู่หั่นล่ะเขาบ่เนี่ย
ท้อได้แต่อย่าถอย เห็นบอกคอยอันอันคอยเบิ่งอันไม่ใหญ่อะนะ คอยเบิ่งอย่างเงี้ยรายการภายนอก เราอายุแปดสิบสี่ปี แต่เราแข็งแรงแข็งแรงผัวเราอายุหกสิบสองปี
โอ้
อืม
แสดงว่าได้ผัวเด็กน้อยเนาะสมัยได้กี่เนาะว่าซั่นซะ
แม่น ยามมันเวทมาเราก็ไปหาเก็บบักหอยเก็บผักเก็บ
อืม แปดสิบสี่นี่นะ
เราแข็งแรงกว่าผัวอีก
อ่า
เราเป็นคนเข็นล้ออยู่ล้อ
เราก็ทำไมมาบุญหลายเนี่ย
เออ เรา มีวิทยุน้อยเครื่องหนึ่งติดในล้ออยู่แล้วนะล้ออยู่คือของลุงเบิ้ลนะ
เออ
เราไปแล้วก็เปิดเพลงไปแล้วก็เต้นไปพอนไปความสุขของ
<laughs> คนมีความสุขเนาะ
ความสุขเราบ่ต้องมีหยังแล้วอะ
อืม
เงินที่เราหามาได้แล้วหาหอยหาเก็บผักหาน่ะแล้วก็มาซื้อข้าวสารอาหารแห้งไว้กินเราเอานะ
เออ
เออ เพื่อนก็บ่มีฟืนมีไฟดอกเราอะ เราอยู่แบบนั้นแหละเรามีมีวิทยุเครื่องนึงเราอะ
อืม
กว่าจะเก็บเงินซื้อวิทยุได้นี่ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆแล้ว
มันเก่งแล้ว
มันเฮ็ดให้เฮาเบิ่งแล้วมันเฮ็ดให้เฮามีกำลังใจตัว
ใช่แต่เราไม่เราต่อสู้
ขนาดเพิ่นอายุแปดสิบสี่ปีเลยเพิ่นยังสู้นะพี่น้อง
แม่น
ยายก็จะสู้ยายไม่ยายท้อนะบางครั้งยายก็ท้อเราอะ ยายท้อแต่ละยายก็สู้สู้เพราะว่าชีวิตเรายังอยู่
อ่า
ถ้าเราไม่สู้ก็ไม่รู้จะใครเขาจะมาให้เรากินเราบอกเสียนะ
ใช่ถูกต้อง
เราก็ต้องสู้ได้น้อยก็ช่างมัน อย่างน้อยก็มีรายได้ทุกวันเราอะเราไปเก็บผักขายแล้วก็ได้มื้อละสี่สิบห้าสิบบาท เออขายหอยจุ๊บหอยจิ๊บได้เป็นขู่นะไปงุมบักหอยนะ
อืม ว้าคันบ่เก่งนี่เดียดได้
แม่น แล้วก็ขึ้นมาแล้วก็เปิดวิทยุฟังจวดจวดจวด
เอ๊ะ
เต้นนำร้องนำผัวก็เป็นคนอยู่
แม้ความสุขที่แท้จริง
เออ บ่ต้องร่ำบ่ต้องรวยดอก แต่ใช้ชีวิตให้มันมีความสุขเพราะว่าชีวิตเราเราก็บอกว่า
ใช่แล้ว
แบบว่ามันก็ถึงแบบมิตรล่อมือนั่นแล้วแล้วว่ะเพียงแต่ว่า
เออ
เราผัดแข็งแรงเราบ่ค่อยเจ็บค่อยปวดเพราะว่าเราเฮ็ดทุกวันถ้าเราบ่เฮ็ดมื้อใดเราบ่ได้เฮ็ดงานหรือเราบ่ได้ไปหาหาอยากหากินน่ะเราสิโซ่แล้วว่ะเราสิป่วยตัวพี่น้อง คอยเบิ่งนำข้อยก็น้ำตาไหลนำแต่แต่ตนเรา อืม ผัวก็ยิ้มเป้ยเป้ยเอออายุหกสิบสองปีเขาแล้วว่าเอ้าคุณยายก็ได้ผัวเด็กหัวว่าซั่นอืม สู้อย่างเดียวเราอะ
สู้
ข้อยเบิ่งเขาก็น้ำตาไหลนะพี่น้องผู้เขาซอยเรือเขาซอยเรือ เขาละถามว่าขายของนี่ขายหอยขายผักนี่ได้เงินเอาไปเฮ็ดหยังไปซื้อเลขบ่บ่ยายบ่เล่นเลขแล้วว่ะ ยายเอาเงินไปซื้อข้าวสารเทื่อละโล
คือคือข้อยเบิ่งอ่า อันน้องสาวหลานสาวก็ว่าได้เนาะเมื่อวานข้อยเบิ่งข่าวอยู่จังหวัดหยังบุ อายุแค่เท่าใดสิบสองปีสิบสามปีเด็กน้อยผู้หญิงซ้ำอยู่เรือนคนเดียว อัน พ่อเสียโอ้แม่เสีย พ่อติดคุก
อืม
เออแล้ววันนี้
เอาวะ
ชาวบ้านก็เลยแจ้งอ่า อ่าหน่วยงานเกี่ยวกับรับผิดชอบนี่น้อยเข้าไปแล้วเลยเปิดบัญชีเปิดหยังเขาก็ดีใจนำหลาย
อืม
คันข้อยมีเงินข้อยก็อยากช่วยน้องเขาอยู่เขาเปิดขึ้นมาเลยเดะ
อืม
มื้อเดียวสองสามแสนพู้นแหล้ว เออ
ซอยแล้วเราก็สมทบไปแล้วแต่เราอยากให้ห้าร้อยพันก็ว่าไป
แม่น เลาก็ เลาก็เลยว่าเขาถามนะว่าแล้วจะ
ก็ซอยแบบนั้นแหละมันดีพ่อ
ใช่น้องจะเอาเงินไปทำอะไรเขาถามเพิ่นเลยตอบเนาะเด็กน้อยได้เรียนหนังสือนำเดะเห็นว่าก็ดาย
ได้บุญ
เออเรียนหนังสือเดะไปรับจ้างงานเสียบไม้ไก่อั่นแม่หมู่ส่งให้ของเรียน
อืม อืม
อืมแต่กตัญญูอีเดะพี่น้องเอ้ย
เด็กน้อยสิบสองปีน่ะ
สิบสองสิบสามปีมหนึ่งนี่ล่ะไป บาดนี้ ทางอั่นข่าวเพิ่นออกทีวีเด้ข้อยเบิ่งอันนี้คือออกทีวีเด้เมื่อวานนี่น่ะข้อยเบิ่งบ่แม่นว่าข่าวบ้านเรา เอ้ข่าวออกทีวีเลย เออบัดนี้ก็ เพิ่นก็เลยช่วยได้เงินสองสามแสนนี่ล่ะแล้วเขาเจ้าเลยถามว่านักข่าวเลยถามว่าหนูจะเอาเงินไปทำอะไรเพิ่นก็ตอบว่าหนูจะเก็บไว้เรียนหนังสือ เก็บไว้โอ้มันจะควมเลย
อืม
เก่งขนาดเลยเด็กน้อยนักเรียน อู้ผู้มันเก่งมันก็เก่งคักอีหลีเด้คนเราเนี่ย แต่ผู้บ่เก่งขี้ดื้อขี้มึนก็ไปทุกรูปแบบคนเรา
คือ คือเป็นหยังเขาคือเก่งเจ้าฮู้บ่ ย้อนความจน มันบังคับให้เขาต้องดิ้นรน
อืม แทนที่สิไปเสเพแต่คือบ่เสเพล่ะมันอยู่นำคนนำเด้
อืม แม่น
อืม
มันเลยมันก็คือข่อยนี่แต่น้อยจนแต่ข่อยเป็นเด็กน้อยอายุสิบสองสิบสามปีเป็นหยังข่อยต้องดิ้นรน
เออ
เป็นหยังข่อยต้องอยากเฮ็ดงานอยู่เมืองไทยอยู่ประเทศอยู่ประเทศลาวข่อยเฮ็ดงานนั่นมื้อละสิบพันกีบสมัยตะกี้
เออ เออมันค่าแรงสูง
อ่า มื้อละสิบพันสมัยตะกี้มันได้เท่าใดเอง
เออมาเฮ็ดงานไทยก็ได้ค่าแรงดีกว่านะความหมาย
อ่า ได้ค่าแรงสมัยตะกี้เขามาเฮ็ดงานในเมืองไทยได้มื้อละร้อย มื้อละร้อยห้าสิบ
เออ
ร้อยห้าสิบก็ยังบ่ได้นะได้เดือนเดือนละเจ็ดร้อยเดือนละเจ็ดร้อยบาทพี่น้อง
อืม
อายุสิบสองปี ไปเฮ็ดงานร้านอาหารหมูหันอืม ได้ได้เจ็ดร้อยห้าสิบบาท
อันนี้ อันนี้มาน่าโชคดีแต่ลูกเรานะมีทั้งพ่อมีทั้งแม่เนาะลูกเนาะ
กินอยู่น้ำเพิ่น เวลาไปเสิร์ฟอาหารเสิร์ฟแนวอยากแนวกินน่ะ
อืม
สมัยตะกี้เนาะคนไทยอันสมัยนั้นเศรษฐกิจมันดีเลยสมัยนะฮะ
เออ
สถานที่ท่องเที่ยวไสก็คนเต็มคนเต็มร้านอาหารนี่เต็มหยัดเต็มหยัดบ่ได้ว่าแต่เสาร์อาทิตย์วันธรรมดาก็เต็ม เออ เวลาเขาไปเสิร์ฟเวลาเขาเช็คบิลเช็คหยังเนาะเพิ่นก็สิให้ทิปเฮาห้าบาทสิบบาทนี่ป๊าดตัวว่าได้หลายคักเงินเดือนเจ็ดร้อยเนาะ
เออ เออ
ได้ทิปห้าบาทสิบบาทเบิดมื้อเท่าค่ำไม่เพชร
เออ
บางมื้อได้หกสิบเจ็ดสิบ
มันเป็นค่าแรงที่เจ้าของเฮ็ดเองได้นะมันภูมิใจ
บางมื้อได้มื้อละหกสิบเจ็ดสิบบาท
เออ
มาโฮมใส่เงินเดือนบัดนี้ดีใจหลายอืม
เข้าใจอยู่แบบว่าเจ้าของเป็นสาวมารับจ้างได้อะนะ
เออ
มันก็ดีใจอยู่นะ
เฮาบ่เคยได้เงินแบบนั้นว่าซั่นซะบ่เคยได้เงินแบบเงินเดือนออกมาแล้วนับจวดจวดบ่เคยได้ถือเงินบาทเงินไทยว่าซั่นซะโอ้ยดีใจโอ้ยงามเด้หอมได้ดมได้เงินก้อนแรกอะนะดมดมแต่พี่น้องไอ้ดมเงินข่อยนะดีใจห่อใส่ถุงยางกระเป๋ามีแล้วมีถุงอันถุงร้อนถุงกับข้าวหั่นแหละ
เออ อืมข้อยเข้าใจความรู้สึกก็คือข้อยน่ะตอนข้อยอายุตอนข้อยเป็นบ่าวส่ำน้อยอายุสิบสามสิบสี่แต่กี้ข้อยมักไก่ตีเด้พี่น้องอันนี้เว้าอยู่นี่คือว่าย้อนกลับไปยี่สิบสามสิบปีเด้อ
เออ เออ เอาลูกอะ เงินเหรียญก็นับใส่
ตั้งแต่ข้อยอยู่บ้านข้อย
นับใส่ถุงร้อนหั่นแหละใส่กระเป๋าเมียน
ข้อยน่ะมีไก่ตัวหนึ่ง
ในห้องนอน
ไก่ตัวนั้นมันตีเก่งนะข้อยก็พาเอาไปตีอยู่บ้านใกล้เรือนเคียงกันนั่นน่ะชนะยกสอง
ห้องนอนก็บ่ได้มีหมอนหน่วยหนึ่งแล้วก็มีผ้าพื้นน้อยๆแล้วก็สาดเขาเจ้าเอาให้นะแค่นั้นแหละนอนสาดบัดนี้ยามหนาวเนาะสั่นยิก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 หนาวแท้หนาวว่าสมัยตะกี้หนาวอีหลีสมัยตะกี้แม่นเว้านั่นถ้าถ้าว่าหน้าหนาวนี่คือหนาว
<laughs> ดีใจหลาย เออ อืม โอ้หนาวคัก
หนาวเข้ากระดูกเลย
หนาวเขากระดูกคอเลยเด่นแตกก็นอนบ่แตกแต่หน่วยตาว่ะ
แต่ผ้ากับพื้นนั่นพื้นน้อยๆส่ำนั่นแหละบัดนี้ก็ปูสาดสาดสาดน้ำมันบัดนี้
เออ มันเย็นใช่ไหมล่ะ
เขาเจ้าปูในห้องให้อันคอยกันอยู่กับเอื้อยนี่เอื้อยซื้อแล้วจะซื้อหยังล่ะข้อยก็ลืมซื้อแล้วล่ะล่ะ
อืม
เออ
ถึงลูกก็บ่ต้องเอ่ยก็ได้อืม
บ่ข้อยลืมซื้อแล้วข้อยบ่รู้แล้วข้อยลืมคนลาวคือกันลาวหาได้เดือนละพันห้าเราเพราะว่าเราเป็นผู้ใหญ่
อืม เออ
ข้อยน่ะเป็นเด็กน้อยข้อยได้เจ็ดร้อยห้าสิบ
เออ เออ
ลาวหาได้พันห้าของเราน่ะคนลาวคือกันมาพร้อมกัน
อืม
มาเฮ็ดงานพร้อมกันลักลอบเข้าเด้สมัยตะกี้อันนี้ว่าสมัยตะกี้พี่น้องอืม
อืม ก็คืออ้ายน่ะไปตีไก่ชนะได้เงินมาสี่ซ่าห้าร้อยแต่กี้เว้าอยู่นี่คือสมัยแต่กี้น่ะป๊อ
เล่าให้ฟัง อ่าส่ำนี้แหละเด้อพี่น้องเว้าให้ฟังเว้าแล้วก็บางเทื่อเวลาเฮาท้อแล้วเฮาก็ไปเบิ่งคนที่
ด ดีใจ ข้างหน้านี่ใช่แม่ตีอยู่เลยเนี่ยบอกว่าอย่ากัดเสียพ่อบอกหลายเที่ยแล้ว
อืม
ต้องถึงฝ่ามืออรหันต์แม่
กินน้ำนี่น้ำกินหมดแล้วนี่โอเคพี่น้อง
ครับ